พลพรรคนักปรุง plus
เราจะมาเริ่มนะครับด้วยไข่ก่อนเลยนะครับ ก็ใช้ไข่ไก่ 2 ฟองนะครับ จากนั้นครับใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ แล้วเราก็จะทำการตีนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไปละลายช็อกโกแลตนะครับ ก็อุ่นร้อนนะครับ เอาไปตุ๋นก็ได้ หรือว่าอย่างนี้ปริมาณน้อยๆนะครับ เข้าไมโครเวฟก็ได้ ครั้งละประมาณ 10-15 วินาทีนะครับ ต่อ 1 รอบ เมื่อหายร้อนดีแล้วนะครับ เราก็จะเทลงไปในส่วนผสมนะครับ ตีให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ กลิ่นวานิลานะครับ เล็กน้อย เกลือนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผงโกโก้นะครับ ใช้เป็นผงโกโก้ทิวลิปนะครับ วันนี้เนี่ยผมเลือกใช้เป็นแบบสีมาตรฐานนะครับ เพราะว่าจะเป็นสีแบบว่าอ่อนๆนะครับ เมื่อเราทำออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยสีจะเข้มสวยกำลังดีนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีแบบสีเข้มนะครับ แล้วก็มีแบบสีดำเข้มด้วยนะครับ ทั้งหมดนะครับสามารถเอาไปทำอาหารได้หลากหลายนะครับ โกโก้ของ Tulip เนี่ยเขาเป็นโกโก้พันธุ์ดีมาจากแอฟริกาทีเดียวนะครับ อัลมอนด์บดนะครับ บางคนก็เรียกว่าผงอัลมอนด์ บางคนเรียกว่าแป้งอัลมอนด์นะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการตะล่อมนะครับให้มันเข้ากัน ครับสำหรับแม่พิมพ์นะครับ ผมใช้เป็นพิมพ์เค้กกลมนะครับ ขนาด 1 ปอนด์นะครับนี่ใช้เป็นแบบว่าถอดก้นนะครับ ก็จะได้ทำงานสะดวกสะดวกหน่อย ใครจะใช้พวกไขมันทาก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราใช้แบบไม่มีไขมันนะครับ ก็เลยใช้กระดาษไขแทน จากนั้นนะครับผมก็จะใช้โกโก้ป๊อปนะครับ อันนี้โรยด้านหน้านะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปนำเข้าเตาอบเป็นเวลาประมาณ 35-40 นาทีครับ